สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามความคืบหน้าการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางและอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องของไทยกันบ้างที่ล่าสุดนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนแม่บทตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอแล้ว โดยกระทรวงคมนาคมได้กำหนดแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางเป็นแผนระยะเร่งด่วน 4 ปีและแผนระยะ 6 ปี โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 2563 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอเกี่ยวกับมติที่ประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือคจร.ครั้งที่ 1/2563 ซึ่งเป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 ตามมาตรา 5 วงเล็บ 1 ที่กำหนดให้คจร.เสนอนโยบายและแผนหลักต่อคณะรัฐมนตรี โดยมีสาระสำคัญคือแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องโดยกระทรวงคมนาคมได้กำหนดแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางประกอบด้วย 1. แผนระยะเร่งด่วน 4 ปี ช่วงพ.ศ. 2563 ถึง 2566 สำหรับการจัดซื้อขบวนรถไฟประเภทที่ใช้เทคโนโลยีทั่วไป และ 2. แผนระยะ 6 ปี ช่วงพ.ศ. 2563 ถึง 2568 สำหรับการจัดซื้อขบวนรถไฟประเภทที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง รวมทั้งได้จัดประชุมสำรวจความสนใจของผู้ประกอบการเอกชนเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2563 โดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนผู้ประกอบการร่วมแสดงความเห็นและข้อเสนอแนะ โดยทุกหน่วยงานเห็นด้วยและมีความพร้อมสำหรับแผนดังกล่าว ทั้งนี้กระทรวงคมนาคมจะนำแนวทางการพัฒนาเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป มีรายงานเพิ่มเติมว่าตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบที่ต้องการให้เกิดอุตสาหกรรมระบบรางเกิดขึ้นในประเทศโดยใช้หลักการไทยเฟิร์สคือไทยทำไทยใช้คนไทยต้องได้ก่อน โดยกรมการขนส่งทางรางได้เสนอให้ BOI พิจารณาปรับเพิ่มพื้นที่การได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมในการส่งเสริมอุตสาหกรรมระบบรางนอกเหนือจากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมา และนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางรางเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าได้วางเป้าหมายการวางมาตรฐานเพื่อกำหนดชิ้นส่วนของรถไฟและกำหนดการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์รถไฟภายในประเทศให้ได้ 40% ในปี 2566 หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า 7,000 ล้านบาท โดยตอนนี้ไทยสามารถผลิตอุปกรณ์ในระบบส่งกำลัง ระบบเบรก และอุปกรณ์ภายในตัวรถได้แล้ว พร้อมกันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เริ่มสั่งซื้อขบวนรถบรรทุกสินค้าที่ประกอบภายในประเทศแล้ว ซึ่งจะทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับระบบราง เช่นอุตสาหกรรมเหล็กเติบโตมากขึ้น ส่วนการใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศนั้น อธิบดีกรมการขนส่งทางรางกล่าวว่า จะทำให้ลดค่าใช้จ่าย การซ่อมบำรุงที่ปัจจุบันมีการใช้งบประมาณ 9,600 ล้านบาทต่อปี รวมถึงในอนาคตคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึงกว่า 15,000 ล้านบาทต่อปี การพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางเป็นเรื่องที่สำคัญ หากประเทศไทยตั้งเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางระบบราง นอกจากการเร่งลงทุนด้านระบบรางแล้ว การส่งเสริมอุตสาหกรรมระบบราง รวมไปถึงการวางแผนการซ่อมบำรุง และการพัฒนาบุคลากร เป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่กันไป และต้องเร่งด่วนด้วยครับ